สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีล้อจะเป็น TRD แท้นะเพื่อนๆนะตัวนี้จะเป็นล้อ Fortuner TRD ขอบ 20 นะครับตัวนี้จะเป็นล้อปี 2019 นะเพื่อนๆโฉมสุดท้ายนะฮะตัวนี้นะจะเป็น TRD ขอบ 20 นะครับสีเงินนะเพื่อนๆนะสีเดิมทุกวงไม่มีเบียดนะเพื่อนๆล้อทุกวงไม่มีเบียดนะครับทั้ง 2 ชุดนี้นะครับสภาพสวยทุกวงเลยครับเพื่อนๆเอี่ยมๆสวยๆนะครับใหม่กิ๊กเลยครับ ไม่มีเบียดเลยสักวงนะเพื่อนๆนะไม่มีสีลอกสีร่อนสีบวมไม่มีเลยนะครับ ทั้ง 2 ชุดนะเพื่อนๆนะ ยางเนี่ย1ชุดจะเป็น Dunlop นะเพื่อนๆ Dunlop 265 50 20 ปี 21 1 คู่ แล้วก็ปี 19 1 คู่นะครับดอกเต็มทั้ง 4 เส้นนะครับชุด Dunlop นี่วิ่งอยู่แค่ 60,000 โลนะครับเพื่อนๆนะ ตัวรถนะครับ ยางเขาเปลี่ยนมา 1 เส้นนะครับเปลี่ยนมา 2 เส้นนะเพื่อนๆ เป็นปี 21 คู่นึงแล้วก็ปี 19 คู่นึงนะฮะเนี่ยชุดนี้นะครับ เนี่ยสวยๆนะเพื่อนๆต่อมาเป็นชุดนี้นะครับเป็นยาง Sport X นะเพื่อนๆนะ265 50 20 ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นดอกเต็มทุกเส้นนะเพื่อนๆนะชุดนี้นะครับปี 21 นะครับเพื่อน นี่ฮะดอกเต็มทุกเส้นนะเพื่อนๆนะ นี่ครับสวยทุกเส้นไม่มีตำหนิเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับมีน็อตให้ด้วยนะเพื่อนๆเรามีน็อตให้ด้วยนะครับ ทั้งคู่นี้นะครับผมมีน็อตให้ด้วยนะครับ ขายคู่ละ 33,000นะเพื่อนๆทั้ง2ชุดนี้นะครับ 33,000นะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดแยกทักมานะครับมีราคาให้นะครับเพื่อนๆนะสนใจทักมาครับขอบคุณครับ